สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม
รู้สึกยังไงครับกับการเล่นรอบวันนี้ครับผม
ก็โอเคครับตีไปเรื่อยๆครับ ช็อตไปช็อตไปเรื่อยๆครับผม
พูดถึงการเตรียมตัวในสัปดาห์นี้นิดหนึ่ง
ก็พยายามซ้อมให้เยอะๆออกรอบให้เยอะเนี่ยครับ อย่างเงี้ยครับผม
สำคัญที่สุดนี่มันเกิดอะไรขึ้นวันนี้ที่เราทำได้สกอร์ได้ดีมาก
ตีอยู่ไม่เจออุปสรรคเลยครับ อยู่ในแฟร์เวย์แฟร์เวย์กรีนอะไรเงี้ยครับ แล้วพัตต์ทำได้ดีครับผม แล้วก็มีลูกโชคดีบ้างเป็นบางลูกครับ
ใน condition ของสนามมีการปรับเปลี่ยนที่เราคุ้นเคยบ้างไหม
ปรับเปลี่ยนครับ ปรับเปลี่ยนอย่างผมแตกชัดเลยว่า tee off ไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับหลุมเก้าก็ถึงขั้นลงแล้วกรีนก็อาจจะแบบจะเปลี่ยนหน่อยแต่กรีนทำความเร็วไม่ดีแต่ว่าถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีครับ
5เบอร์ดี้ใช่ไหม
ครับผม
5เบอร์ดี้ในระยะทำหวังผลไหม
หวังผลได้4ลูกครับ แล้วก็ปลุกไปลูกหนึ่งครับใช่ครับ
ถ้าที่ดูมันมีสกอร์ที่เป็นโบกี้อยู่หนึ่งที่ผิดพลาดเกิดอะไรขึ้นแบบนั้น
ใช่ครับก็คือ ได้ไม่ดีครับได้ไปซ้ายครับ แล้วก็แก้ไขมันอยู่หน้ากรีน แล้วก็ชิปไปไม่ดีเท่าที่ควร แล้วก็พัตต์ไม่ลงครับผม
เป้าหมายนิดหนึ่งของรอบทัวร์ที่จะเริ่มขึ้น
ตีให้สนุกครับ เล่นให้สนุก แค่อยากกลับมาแข่งเฉยๆครับ ครับผม
ครับ
ครับขอบคุณครับพี่ขุน